สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่รักทุกคนครับ ผมครูสรายุทธวรเวก วันนี้ผมเป็นตัวแทนของโรงเรียนจะมาแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรมประกาศผลการเรียนของนักเรียน ซึ่งพัฒนาโดยทีมงานสารสนเทศของโรงเรียนชุมชนวัดหนองจวงครับ ขับเคลื่อนโดยท่านผู้อำนวยการทรงพลทรัพย์เจริญและคณะครูทุกท่านครับ เริ่มจากเข้าสู่เว็บไซต์ของโรงเรียนก่อนนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดับเบิลยู เอ็น ซี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ หลังจากที่เข้าสู่ หน้าเว็บไซต์ของโรงเรียนเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปคลิกตรงคำว่าประกาศผลการเรียนครับ จะพบกับหน้าประกาศผลการเรียนออนไลน์นะครับ ให้กรอกรหัสบัตรประชาชน สิบสาม หลักลงไปในช่องว่างนะครับ หลังจากกรอกเสร็จแล้วกดปุ่มคลิกเพื่อค้นหา ถ้ากรอกรหัสไม่ถูกต้องนะครับ โปรแกรมก็จะแจ้งว่าไม่พบข้อมูลนะครับ ก็ ให้กรอกเลขให้ถูกต้องนะครับ หลังจากกรอกเลข สิบสาม หลัก ถูกต้องเสร็จแล้วนะครับ ระบบก็จะแสดงชื่อและก็นามสกุลของนักเรียน ให้ไปกดที่เครื่องหมายรูปดาวน์โหลดด้านบนนะครับ หลังจากนั้นก็ให้บันทึกผลการเรียนของนักเรียนนะครับ หรือว่า จะเปิดดูเลยก็ได้นะครับ ในนี้นะครับ หลังจากที่บันทึกเสร็จแล้วก็เปิดขึ้นมาก็จะเห็นผลการเรียนของนักเรียน ซึ่งท่านผู้ปกครองก็สามารถที่จะ พิมพ์เก็บไว้นะครับ หรือว่าจะ แคปเจอร์หน้าจอเก็บไว้ก็ได้นะครับ ก็สำหรับหากมีข้อสงสัยหรือข้อติดขัดในการใช้โปรแกรมนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อโดยเบอร์โทรศัพท์ของท่านผู้อำนวยการกับเบอร์โทรศัพท์ของ ผู้พัฒนาโปรแกรมก็อยู่ทางด้านล่างแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ